เราไปดูเรื่องของซาอุดิอาระเบียดีกว่านะครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกมาแบบต้องบอกว่าเป็นว่าเล่นนะถึง
ครับ
ห้า ครั้ง
ห้าครั้ง
ในประวัติศาสตร์ของพวกเขานะครับปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบแปด สองพันสอง นี่ สองพันหก นี่คือติดต่อกันมาเลยนะ
ครับ
แล้วก็เว้นว่างไปกว่าจะได้มาอีกทีก็คือ สองพันสิบแปด ที่รัสเซียล่าสุดนะครับผลงานของพวกเขาที่ดีที่สุดเองก็คืออยู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
นอกนั้นนี่ก็คือตกรอบแรกตกรอบแรกตกรอบแรก
ใช่
ก็เลยทำให้นะครับพวกเขาเกิดโปรเจกต์กันขึ้นมานะครับอยากที่จะมีการพัฒนาให้มันยั่งยืนกว่านี้ไม่ได้ไปเป็นเหมือนกับเป็นไม้ประดับของวงการฟุตบอลเวลาไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ไรสู้เขาไม่ได้ทุกที
คือในปี เก้าสี่ เนี่ยเข้ารอบ สิบหก ทีมครั้งเดียวแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยผู้เล่นจ้าบมากๆสุดมากๆมีทางด้านของ
ครับ ซาอิดโอไวรัน
ใช่ซามี่อัลจาเบอร์
ซาบี้อาจอเบอร์พวกนี้นี่คือเคยแบบโชว์ผลงานแบบลีลาเลี้ยงหลบแบบผู้เล่นเป็นว่าเล่น
อืม ครับ ใช่
อันนั้นเนี่ยเราก็เคยเห็นกันมานะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับความมหัศจรรย์มันเหมือนจะเป็นเรื่องของการจุดพลุอ่ะ
ครับ
มันฟุบเดียวแล้วมันก็หายไปแล้วหลังจากนั้นพลุมันก็ชื้น
อืม
จุดยังไงมันก็ไม่ติดนะฮะก็เลยทำให้เป็นที่มา
ไอไอชุดยี่สิบสามปีที่มาเล่นกับเราเนี่ยที่ชนะเราไปอ่ะ
ครับ
ผมว่าชุดนี้ก็จะเก่งในอนาคต
เขากำลังเปิดตัวนะครับโปรเจกต์ที่เรียกว่า
นะครับ
Mahat Sport Academy นะครับ
อืม
เพื่อยกระดับศักยภาพเยาวชนของพวกเขา
ครับ
นะครับโดยทางอับดุลลาบินไฟซาลนะครับซึ่งเป็นประธานของ Academy นี้ บอกว่าเขาบอกโดยภาพรวมนะว่าซาอุเนี่ยมีพวกนักเรียนเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนในโรงเรียนประถมที่มีส่วนร่วมในการเล่นกีฬาประมาณสัปดาห์ละชั่วโมงแต่ความสามารถเนี่ย
ครับ อืม
จะไม่ได้รับการยอมรับจนกว่าจะอายุครบสิบสี่แล้วทำไมล่ะถึงจะไม่
มันถูกกดอยู่ไง
ทำไมถึงจะต้องรอไปจนถึงตอนนั้นล่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Academy นี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการสานต่อสำหรับเด็กที่ดูแล้วมีแววเนี่ยก็จะได้มีการพัฒนากันเร็วขึ้นกว่าเดิม
ทีมงานขึ้นภาพนี้ไว้ก่อนนะครับอ่านแถวล่างนะครับโปรเจกต์ของเขาเนี่ยเขาเขียนว่า Land of Champion นะครับ
ครับ
ดูดีๆนะครับเพราะว่าอันนี้จริงจังนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยคือเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องของการทำโครงสร้างเหล่านี้ทำแน่นอนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้น่าจับตามองว่าซาอุดิอาระเบียเป็นเป็นชาติที่นักกีฬาไม่ออกไปค้าแข่งต่างประเทศแต่จะมาเอาจริงเอาจังกับการเล่นในประเทศ
อืม ครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าศูนย์เนี้ยมันจะพัฒนาศักยภาพของคนที่มีแวว
ครับ ใช่
ให้มันสานต่อไปเรื่อยๆด้วยการเพิ่มสมรรถภาพทั้งร่างกายทั้งทักษะต่างๆนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆว่าดูแววตั้งแต่เด็กแล้วหยิบเข้ามาเลยใส่เข้าไปในนี้นะฮะ
จะมีนักเตะชื่อดังหลายคน
ไม่ไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะ
ทั้งหมดเลยเป็น overall ทั้งหมดเลยใช่คือคือเป้าหมายคือเขาจะสร้างนักกีฬาทั้งหมด
กีฬาทุกทุกประเภท อืม
หนึ่งหมื่น คน
ครับ
นะครับที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาอีกสิบปีข้างหน้า
อืม
ไม่ยี่สิบนะสิบปีนะ
เขาใช้เรียกว่า Saudi Vision สองพันสามศูนย์ปีนี้
ใช่ ใช่ใช่
สองพันสอง สองพันยี่สิบนะครับเขาไป
ครับ
สองพันสามสิบนะฮะไอ้ตรงนี้นี่ก็
อืม
หนึ่งหมื่น คนนี่ถือว่าไม่ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อยอืม
นะฮะมันกีฬาทุกประเภทนะไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลอย่างเดียวนะ
ครับ
มันเป็น Talent Discovery Center นะครับในการพัฒนาทักษะของพวกที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละน่าสนใจในเมื่อซาอุกล้าขยับแบบนี้นะครับอย่าลืมว่าเงินของเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นรองชาติไหนในโลก